เสียงดัง
สวัสดีจ้าพี่น้อง ห่างหายไปโดน จำได้บ่น้อจ้า อำพรคุณแม่พันธุ์อึดเด้อจ้าเด้อ ห่างหายไปโดน อัปเดตจักหน่อย เฮาก็หายไข้ 3-4 เดือนนะพี่น้อง กินนมจ้า กินนม กินข้าวโอ๊ต จ่อยลง 5-6 กิโล ไปผ่าคอ ไปผ่าต่อมน้ำทินมาจ้า ผ่าต่อมน้ำทินมา ตั้งแต่แม่เสียเดือนมิถุนาแล้วก็บ่ได้อัปหยังเลย ก็ป่วยออดๆ แอดๆ มาตลอด ก็เลยบ่ได้ลงคลิปลงหยัง ทักทายพี่น้อง ลืมกันแล้วบ่น้อ อย่าลืมเด้อ อย่าลืมกันเด้อ จ่อยลงหลายพี่น้อง จ่อยลงหลาย อยากไปเฮ็ดงานกลางเดือนก็ยังกินข้าวบ่ทันได้ มันกินอาหารแบบ ข้าวพอกินได้อยู่ดอก แต่ว่าอาหารมันกินมันคนละรสชาติ มันกินแต่นมหลาย จ่อยพี่น้อง จ่อย จ่อยหลาย ขาก็เหลือน้อยเดียว ขาเหลือน้อยเดียว ทักทายพี่น้อง เดี๋ยวสิมาเล่า เดี๋ยวมื้อใดสิมาเล่าอาการผ่าต่อมน้ำทินให้ฟัง โอ้ย ทรมาน กินหยังก็บ่ได้ กินแต่นม ข้าวโอ๊ต หมู่เพิ่น หมู่ทำงาน เพิ่นซื้อนมซื้อข้าวโอ๊ตมาฝาก ก็กิน ส่วนมากจะเป็นนมกับข้าวโอ๊ตนี่ล่ะ ตอนแรกก็มาปั่นจนละเอียดเลยล่ะพี่น้อง ปั่นจนเป็นน้ำ ตื่นมาก็มากินจั่งซี้ล่ะ กินข้าวเลยก็บ่ได้ มันเป็นอาหารหนัก มันสิบ่ย่อย พืดพะวงเมิดมื้อ เพราะท้องมันบ่ทันได้รับ คอก็บ่รับรสชาติ อยากกินแกงปลานำเพิ่นก็บ่ได้กิน ไปเอามาแกงแล้วก็บ่มีรสชาติดอก ในหม้อสิเทถิ่ม บ่แซ่บ เอาปลาให้แมวกิน เจ้าของก็สิเทถิ่มนั่น บ่แซ่บ อยากกินข้าวเหนียวก็กินข้าวเหนียว กินข้าวเหนียว วานกินข้าวเหนียวกับตับ ตับปิ้ง ไม้หนึ่ง ข้าวเหนียวห่อหนึ่ง บ่กล้ากินหลาย ห่อน้อยๆ ข้าวเหนียวปกติก็กินสองห่อจั่งสิพอ ข้าวเหนียวมันห่อน้อยซุมื้อนี้ มันห่อน้อยแฮง กินสามคำก็หมด คิดฮอดอยู่เด้ แต่ว่าบ่ได้อัปเดต อย่าลืมกดติดตาม กดซับสไครบ์ให้แหน่เด้อพี่น้องเอ้ย พอมีกำลังใจได้เฮ็ดต่อ ตัดต่อคือเพิ่นบ่เป็นดอก เอาแบบสดๆ นี่ล่ะพี่น้อง อายุจั่งรุ่นเฮาเฮ็ดบ่เป็นดอก ผู้เพิ่นเฮ็ดเป็นไคอยู่ เฮ็ดบ่เป็น ลูกสอนจั่งใดก็บ่เข้าใจดอก บ่ทันได้ออกจากบ้านอยู่ มันว่าอยากไปเฮ็ดงาน มันยังหนึ่งสิไปเฮ็ดงานมื้อนี้ล่ะพี่น้อง อยากไป แล้วมันกินข้าวบ่ได้ ย้านบ่มีแฮงไปเหยียบเขา เพราะว่ามันโดน มื้อนี้วันศุกร์ ศุกร์เสาร์อาทิตย์ ใจอยากไปมื้อนี้เด้นี่ เพราะมันต้องเริ่มวีคใหม่แล้วนะ เริ่มวีคใหม่ ที่ว่าสิไปเริ่มวันจันทร์เอาดอก เพราะว่าคันไปเสาร์อาทิตย์ก็งานก็สิหลาย เจ้าของก็สิบ่ไหว โจ๊กก็บ่แซ่บ มันรสชาติมันไปทางนมแล้ว มันคือเด็กน้อยแล้ว มันอยากกินแต่นม แผลมันก็เจ็บน้อยลงแล้ว แต่ว่ามันบ่ทันหายเท่าใดอยู่ข้างๆ นี่มีเสียง มีเสียงเว้าแล้ว อัปโหลดเอารูปลูกสาวน้องแมวลงไป น้องกุลลงไปสองวิดีโอแล้ว มื้อคืนกับมื้อเช้า นี่วิดีโอแม่มาอัปเดต บอกพี่น้องอย่าลืมเด้อ อย่าลืมเด้อพี่น้องเด้อ เว้าง่ายๆ กัน คันวิดีโอ ช่องของคุณแม่อำพรพันธุ์อึดมีคนเบิ่งหลายๆ ก็สิพอ นั่นคันมันผ่านเนาะพี่น้อง มันผ่านยากอยู่ดอก ผู้เขาเป็นล้านวิวพู้นล่ะ เขาจั่งได้เงินได้ทองมา นี่ก็คือสิบ่หวังดอก เฮ็ดไปเรื่อยๆ นี่ก็เป็นร้อยกว่าคลิปแล้ว แต่ว่าคลิปมันก็บ่ ฮู้อยู่ว่าคลิปมันบ่น่าสนใจ จักสิเฮ็ดจั่งใดเนาะพี่น้องเนาะ แล้วเจ้าของเฮ็ดหยังบ่เป็น อยากอัพ อยากถ่ายรูป อยากนั่นลงคือเพิ่นซื่อๆ อยากกินได้คือเพิ่น เดี๋ยวมื้อใดกินได้สิมากิน เนี่ยผ่าคอย้อนกินบ่ได้ มากินตำบักหุ่ง กินอิหยัง กินป่น กินหยัง ป่นลวกผักนี่ของมักเลยกินบ่ได้ จำใจต้องผ่า มันป่วยมาตั้งแต่ปีใหม่แล้วพี่น้องเอ้ย มันขึ้นทุกเดือน กินหยังบ่ได้เลย กินลงไป กินลงไปเป็นบวม กินลงไปเป็นบวม ผลสุดท้ายก็ได้ผ่า หมอมันสิบ่ผ่าให้ซ้ำนะ ข้าวโอ๊ตที่มันเป็นเม็ดๆ เข้าไปยำ แข้วก็บ่มี แข้วก็หมด แข้วปลอมก็บ่ทันได้ใส่ ตั้งแต่พัดโควิดมาบ่กล้าไปเฮ็ดแข้ว ของเก่ามันแตก ป่วยมาตลอด ไปทำงานบ่ได้จักมื้อ อ้าว แม่เสียอีก ติดโควิด มันติดโควิด ก็มานอนป่วยตอนโควิดนั่นล่ะ ป่วยคิดว่าเจ้าของเป็นโควิดล่ะพี่น้อง มาทำงานมันเสี่ยงเนาะ ทำงานเสี่ยงกับพวกต่างชาติ ก็ย้านเจ้าของติดโควิดก็บ่แม่นดอก นอนป่วยอยู่ 3 เดือน พี่น้องเอ้ย ช่วงโควิดนะ บาดนี้ บัดเปิดทำงานเดือนมิถุนาวันที่ 1 ไปหาครึ่งเดือน แม่ป่วยหนัก กลับขึ้นไปหาแม่ แม่เสีย แม่เสีย เจ้าของก็ป่วย เจ้าของก็ป่วย มาแต่พุ้นล่ะ แม่เสียแล้วก็น้องเสีย น้องลูกชายน้า ใหญ่มานำกัน เจ้าของป่วยอยู่ก็ไปงานน้องเด้ ย้านน้องว่า เอื้อยกูคือบ่มาเนาะ ว่า ก็เลยแล่นขึ้นไปงานศพน้องอีก มาเฮ็ดงานได้จักมื้อ ก็นอนซมอีก ป่วยอีก ฉีดยาอีก ก็บ่ดี อันนี้เดือนตุลาบ่ ผ่าเดือนสิงหา สิงหา กันยา วันที่ 21 ผ่าคอ 21 20 นอนโรงพยาบาล 21 ผ่า 22 เขาก็ให้ออกเลย เขาบ่ได้ผ่าแบบอันนั้นดอกพี่น้อง เขาใส่อัน เขาใส่อันจี้ไฟ ไฟเลเซอร์นี่ล่ะ เขาจี้เอา จี้แบบ คันผ่ามันเลือดออก เขาก็เลยเล่นจี้เอา เขาวางยาสลบ พี่น้องเอ้ย วางยาสลบ มันสลบดี เขาแทงแล้ว ดิ้นพาบๆๆ อยู่ ทรมานคัก บ่ทันได้สลบ เขาแทงท่อซอยหายใจเข้า แทงเข้าไปควักควักควัก ดิ้นแล้ว ดิ้นพาดเลย แทงเข้าหูดัง แทงเข้าสายหูดัง แทงเข้าไปก็ควักควัก เสียงควักควัก ก็ขาเขาก็ มือเขาก็ฮัดไว้
ทีแรกให้มาแล้ว 2,000 นะ
ก็เลย
แรกเอามาก่อนก็ให้
มาฟื้นเอาตอน 5 โมงแลง ไปผ่าประมาณบ่ายโมง เข้าไปเขาวางยาวางหยังบ่ายโมง ออกมา มาฟื้น 5 โมงแลง 5 โมงแลง ออก พอฟื้นออกมา โอ้ย คอนี่ จักว่าอิหยังเป็นอิหยังล่ะ ทรมานคัก ปวดบ่ว่าติพี่น้อง มันติดยา ยาแก้ปวด เขาก็ฉีดยาแก้ปวดให้ เขาว่ายาแก้ปวดนี่หยังล่ะ โมอร์ฟีน พี่น้อง มอร์ฟีน เขาได้ยินเสียงเขาเว้ากันว่า ได้มอร์ฟีนมาแล้วเข็มหนึ่งว่าซั่น มันก็เลยบ่ปวด ก็บ่ปวด บ่ปวดจนหมดคืนเด้ นอนได้หมดคืน เช้ามา พอเช้ามาวันที่ 22 เขาสั่งให้ออก เขาสั่งให้ออกพี่น้อง สั่งให้ออกมานอนอยู่บ้าน เขาว่าให้กินของเย็นๆ ก็อมน้ำแข็ง ซื้อน้ำแข็งมาไว้ถ้าอม อมน้ำแข็ง กินนมแช่เย็นๆ กินนมแช่เย็น กินน้ำเย็น กินน้ำแข็ง กินนมเย็น กินข้าวต้ม กินหยังเนี่ย แต่ว่าหากบด แต่ว่าหากบ่ทันกล้ากิน ย้านมันไปติดแผล ก็บดมาตั้งเป็นอาทิตย์ หลังจากอาทิตย์ที่เขาผ่าไปแล้ว จั่งมากิน จั่งมากินข้าว ข้าวบด บดแล้วก็มาใส่นม ผสมกับนม มันผสมหยังบ่ได้ ผสมกับนม กินกับนมมั่ง แล้วเขาก็ไปนัดตรวจอีกอาทิตย์หนึ่ง นัดตรวจ ตรวจแล้วเขาก็นัดอีกรอบหนึ่ง เพราะว่ามันบ่ดีขึ้น รู้สึกว่าได้ตรวจสามเทื่อ หมอเขาลางานให้แค่อาทิตย์เดียวพี่น้อง เขาจะว่านี่ก็บอกเขาว่างานหนักอยู่ เขาก็ว่างานนวดเด้ ใช้แฮงหลาย เขาก็ว่าอยู่ เขาก็ว่า แต่ทางบริษัทเขาก็บ่อยากให้ไปเฮ็ดดอก เพราะว่ามันงานหนัก เฮาเฮ็ดบ่ได้อยู่แล้ว เฮาบ่ได้กินข้าว เฮ็ดกินตั้งแต่น้ำเย็น น้ำเย็น กินน้ำเย็นอยู่ 10 มื้อละพี่น้อง 10 มื้อ กินของเย็นอยู่ 10 มื้อ 10 มื้อ 15 มื้อตั๊ว 15 มื้อ 2 อาทิตย์ กินน้ำเย็น หลังจากนั้นก็กินธรรมดา บ่เย็น กินธรรมดาได้ แต่ห้ามร้อนนะ บ่ได้กินร้อน ตอนนี้ก็บ่ทันได้กินร้อน กินแบบอุ่นๆ กินแบบเฮาอยากกินร้อนๆ แต่ว่ามันนี่ก็กินธรรมดานี่ นี่ก็กินธรรมดา คืออย่างน้ำในขวดเฮานี่ล่ะ บ่ให้กินร้อน อยากกินร้อนอยู่เด้พี่น้อง มาต้มปลา ซดน้ำ ซดน้ำร้อนก็บ่ได้ เฮาก็ต้องปล่อยให้มันเย็นแล้วมันจั่งกินได้ ไปกินข้าว ตักข้าวเป็นเม็ดมา มันก็กลืนบ่ลงแล้วเนาะ เป็นเม็ด คอมันเคย มันก็กลืนยากเด้ว่า มันคือจั่งแบบว่าแผลมันบ่ทันเซาสองข้าง ข้างนี้หนักกว่า ข้างนี้หนักกว่าพี่น้อง เพราะว่าข้างนี้แล้วมันบวม บวมหลาย มันเป็นอาการข้างนี้หลาย ข้างนี้มันเป็นหน่อย เขาก็ผ่าสองข้างแหละ แต่ว่าข้างนี้มันหลาย มันโดนหลาย ก็เลย ลูกสาวข่อย นี่เห็นบ่ ลูกสาวข่อยมานี่ นี่ลูกสาวข่อยนี่ นี่ลูกสาวนี่ เห็นบ่ ลูกสาวข่อยเด้นี่ มานั่งคู่แม่จั่งซี้ล่ะ เมิดมื้อ นั่งคู่กับแม่เมิดมื้อจั่งซี้ล่ะ บ่ไปไส กินยา เขาก็ให้ยามากินเนาะพี่น้อง ออกจากโรงพยาบาลก็ให้ยาแก้ปวดมาสี่ขวด ยาแก้ไข้แก้ปวดน่ะ มันเป็นยาเด็กน้อย แล้วก็ยาแก้อักเสบอีกหกขวด เขาให้มา ให้กินอย่างละช้อน ช้อนใหญ่ๆ อะ ช้อนโต๊ะเฮา ช้อนสันเฮา กินเช้า กลางวัน เย็น กินเช้าเย็นสองมื้อหนึ่ง แต่ว่าขวดหนึ่งก็ได้กินแค่มื้อเดียว มื้อเดียว สามเวลา เช้า มื้อแลง แล้วก็เช้าเท่านั้น มันก็หมดแล้ว แนวผู้ใหญ่กินเนาะ แต่ว่าก็กินก็ดีอยู่ดอก แล้วมันกินน้ำน้ำอย่างเดียว ให้แช่เย็นอย่างเดียว ยาก็ยาเย็น กินคือมัน เขาบ่ให้ใช้เสียง มันใช้เสียงบ่ได้ มันเว้าได้อยู่ แต่ว่าใช้เสียงบ่ได้ มันสิอักเสบ ก็เลยบ่ได้ใช้เสียง มาใช้เสียงเว้าเรื่องกันว่าสิเฮ็ดบ้านอยู่ประมาณ 3 มื้อพี่น้อง เว้ากัน อักเสบมาอีก ก็เลยไปหาหมออีก หาหมอ ขอเขาฉีดยา เขาก็บ่ฉีดให้ดอก เฮาก็ต้องมารักษาเจ้าของ เอากินยาไป เขาให้ยามาสองโดส กินหมดละโดสหนึ่ง โดสสอง กินบ่หมดดอกพี่น้อง บ่ไหว แน่นหมด แถวนี้แน่นหมด หลังเหลิงแสบหมด ไตเฮาสิตาย เซากินยาพี่น้อง พอรักษาเอา กินของเย็นใหม่ เฮาก็กินน้ำธรรมดา กินข้าวธรรมดา กินแบบบ่กินเป็นเม็ดเป็นหยังจั่งซี้แหมพี่น้อง มันก็เลยดีขึ้นมาจักหน่อย นี่ก็เริ่มดีหลายแล้วล่ะ พอกินข้าวได้อยู่ แต่ว่าหั้นมันบ่ทันมีรสชาติ มันกินหยังมันก็คาว มันเหม็นไปหมดแล้ว มันเหม็นมันคาวเด้พี่น้อง เนี่ย คันเฮากินจั่งซี้มันกลายเป็นแบบว่า คือจั่ง คือจั่งเฮากินนั่น นี่แหมพี่น้อง กินข้าวกินหยังลงไป มีเศษอาหารลงไปจั่งซี้แหม นี่ต้องกินน้ำใหม่ เพราะว่าเศษข้าวโพดมันลงไป มันก็ไปคาคอเฮาจั่งซี้ล่ะ มันก็ยังคาคอตลอด มาอัปเดตให้พี่น้องฟังว่ามันเป็นจั่งซี้ล่ะ การผ่าคอ ที่แรกก็บ่กล้าผ่า เพราะว่าย้านกินย้านหยังบ่ได้ ย้านเจ้าของอายุหลาย เจ้าของอายุหลาย ย้านมันหายยาก ก็เลยบ่กล้าผ่า ก็หั้นสิผ่า หมอก็บ่ผ่าให้ เขาว่าเฒ่าแล้ว เขาบ่อยากผ่า เขาว่า ตั้งแต่เขาหลีกเลี่ยง เขาทรมานให้เฮาตายซื่อๆดอกพี่น้อง หมอผู้ลางคน เขาบ่คิดว่าสิซอยเราดอก เพราะว่าประกันสังคมเขาบ่รักษาเราดีปานนั้น หมอผู้ลางคนเขาก็รักษาดี หมอผู้ลางคนเขาก็รักษาบ่ดี มันอยู่นำจรรยาบรรณของหมอ เว้าซื่อๆ
ไหน ลาดทองรักเดี๋ยวนี้ก็
หมอแต่ละคนเป็นจั่งซั้นพี่น้อง จ่อยหลายพี่น้อง จ่อยหลาย เหลือแต่กระดูกแล้ว นี่ที่ยื่นให้เบิ่ง จ่อยหลายขานี่ออกมาแล้ว
เรียกอะไรนะ
จ่อยเด้อพี่น้องเอ้ย นี่ขาก็เหลือน้อยเดียวนี่
ไอ้แม่ไอ้นั่นที่เราส่งมานั่นเอาป่ะน่ะ
แต่ลูกสาวนี่แหละอยู่กับลูกสาวน่ะ พ่อใหญ่แล้วก็นั่นเห็นว่าพ่อใหญ่ จ่อยพ่อใหญ่ก็จ่อยคือกัน <laughs> พ่อใหญ่ก็ลำบากคือกันตอนนี้ขี้ไหลเด้พี่น้องย่างก็ขี้ไหลเด้ซุมื้อนี้ สองคนผัวเมีย กดติดตามพ่อ ให้ได้ ให้ผ่านให้ได้ให้ มียอดวิวเด้อพี่น้องเด้อ พอมียอดวิวพอมีรายได้เว้าง่ายๆพอมีรายได้ขึ้นมาเสริมแหน่นี่บ่ทันได้ดอก บ่ทันผ่าน แล้ว ยอดแต่เบิ่งแค่ 2,000 กว่าวิว คนติดตามแค่50กว่าคนเอง53คน ขอให้พี่น้องกดติดตามให้คุณแม่อำพรพันอึด กับพ่อใหญ่เวกแหน่เด้อ เพิ่นต้องเอา อันกดติดตาม400คนว่าซั่น แล้วเอ้ยไอ้ยอดวิว 4,000 4,000หรือเท่าใดนี่ล่ะ 4,000แล้วก็ยอด ติดตามอีก 1,000 คนพี่น้อง มันจั่งสิผ่านเพิ่นว่าจั่งซั้น จั่งสิผ่านการพิจารณา อันนี้บ่ทันได้ไปไสเด้อพี่น้อง ขอให้พี่น้องกดติดตามให้คุณแม่อำพรพันอึดแหน่เด้อจ้า เอาจั่งซี้ล่ะอายุก็หลายแล้วบ้านก็ผุๆพังๆจั่งซี้ล่ะพี่น้อง เพราะ
โทรมาเขามาถามให้
ได้ หามีรายได้นำเพิ่นพอได้ มา เลี้ยงตัวเองแล้วก็ ผัว สองคนสองตายายพี่น้อง
หลังบ้าน
แล้วก็ลูกชายเพิ่นก็หากิน เพิ่นก็บ่ทันได้เลี้ยงเราดอก เพราะว่าเพิ่นก็หาใช้หนี้ใช้สินเพิ่นหาเงินเรียนเองเพิ่นก็ใช้ เพิ่นก็ ใช้หนี้กยศ. แต่เพิ่นก็ กินเพิ่นแหน่ อัน ค่ารถค่ากินเพิ่นแหน่จั่งซี้นะพี่น้อง ก็มีสามพ่อแม่ลูกนี่ล่ะ แล้วก็อยู่บ้านผุๆพังๆนี่ก็ว่า อัน บ่มีค่ะ หน้าต่างก็บ่มีเด้อพี่น้องเด้อ มีแต่ทางออก เห็นบ่ มีแต่ทางออก นี่ทางออกทางเดียว แล้วก็ทางที่พ่อใหญ่ย่างไปก็คือไปห้องน้ำ ห้องครัว ห้องนอน บ่มีหน้าต่างพี่น้อง บ้านข้อยบ่มีหน้าต่าง บ่มีหน้าต่าง บ่มีหม่องหายใจ เพราะว่าข้างนอกน้องผัวเพิ่นอยู่หมด เจ้าของอยู่แต่ข้างใน เพราะว่าเพิ่นก็หลายคน ก็เลยให้เพิ่นอาศัยอยู่แถบนั้น มันก็บ้านติดกัน เพิ่นก็บ่พออยู่ เพิ่นเก้าคน ข้อยอยู่สามพ่อแม่ลูก ข้อยก็เลยจั่งซี้ล่ะ หาได้แหน่ พอได้กินได้อยู่ ผัวก็เฮ็ดงานบ่ได้ ก็พิการจั่งพวกเจ้าเห็นนี่ล่ะ ก็เลยว่าเห็นเพิ่นออกยูทูบ เฮ็ดยูทูบกัน ก็เลยให้ลูกเฮ็ดยูทูบให้ พอให้พี่น้องกดติดตามยอดวิวขึ้นมา ให้มันผ่านกฎของยูทูบเพิ่นเนาะพี่น้อง ขอกำลังแรงใจจากพี่น้องทุกๆคน จากพี่น้องเพื่อนฝูง พี่แม่ น้องนุ่งลูกหลานทุกคนกดติดตามให้คุณแม่ คุณตา คุณยายสองคนนี้เด้อพี่น้องเด้อ พ่อนี่ เนี่ยเป็นหมอนวดจ้า หมอนวด หมอนวดจับเส้น พอมีเงินมาเลี้ยงชีพ พอได้อยู่ได้กิน อันนั้นก็เบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ นี่ฝนตกยามใดมันก็ท่วมยามนั้นล่ะจ้า นี่ นี่ได้ นี่ บ่อน้ำ นี่บ่อน้ำเด้อจ้า นี่ นี่ไดโว ไดตลอด พอน้ำมันขึ้นมา มันก็สิดูด พอมันมีลูกลอย พอน้ำขึ้นมันก็สิดูดจ้า บ้าน คันฝนตกจั่งมื้อคืนนี่ ตกน้อยๆบ่เป็นหยัง คันตกแฮงมันก็ไหลจ้า นี่นำพื้นนี่มันสิไหล เนี่ยมันสิไหลมาทั่วพื้นเลย เห็นบ่ นี่บ้านนี่มันแตกมันร้าว นี่เป็นเส้นเลยพี่น้อง นี่มันแตกมันร้าวเป็นเส้นไป เห็นบ่ นี่เป็นเส้นอยู่นี่ นี่มันเป็นเส้นนี่ มันแตกร้าวแล้วจ้า น้ำมันสิไหลมา น้ำมันสิไหลมาตามนี้ มันก็สิไหลพุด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 ขึ้นมา พวกทรายพวกหยังมันก็สิขึ้นมา แล้วก็ในห้อง จากห้องลูกมา มันสิไหลมานำพื้นจ้า หม่องนี้สินอนบ่ได้จ้า ก็เข้าไปนอนในห้องจ้า อันพ่อใหญ่ก็นอนบนเตียงจ้า พ่อใหญ่นอนบนเตียง นี่เตียงพ่อใหญ่อยู่นี่ นี่เตียงพ่อใหญ่ อันนี้ มื้อนี้เก้าอี้ มื้อนี้เอามาวาง เอามาวางอันที่นอนจ้า มาวางที่นอน ที่นอนอยู่นี่จ้า มาวางหมอนนะจ้า อัน ทีวีแต่กี้มันเป็นตู้จ้า มันเป็นตู้ ทีนี้น้ำท่วมปี 54 มันก็พัง ก็เอาเหล็กมาต่อจ้า ให้มันเป็นชั้น ของทุกอย่างที่ต้องใส่กล่องไว้จั่งซี้จ้า อย่างมีเท่านี้ล่ะจ้ะ เสื้อผ้านอกนั้นก็ใส่กล่องไว้จ้ะ พวกลิ้นชักพวกนี้ก็คือของเก่าจ้ะ นี่คือว่าตู้มันพังหมดแล้วจ้ะ อันประตูหน้าต่างก็พังหมดจ้ะ ประตูมันพังจ้ะ ประตูมันพัง มันโดนน้ำมันก็พัง ก็เหลือแต่กรงเหล็ก เอาตะข่ายเขียวมาใส่จ้ะ กันแมงกันยุงจ้ะ เนี่ย ชีวิตของคุณแม่พันธุ์อึด <laughs> ป่วยดูจ้ะ ลูกก็เลยตั้งว่าคุณอำพรคุณแม่พันธุ์อึด ขอกำลังแรงใจจากพี่น้อง ช่วยกดติดตาม ช่วยกดซับสไครบ์ กดไลค์กดแชร์ให้แหน่เด้อจ้าพี่น้อง ฝากพี่น้องป้องปายทุกผู้ทุกคน ให้ช่วยเหลือ เป็นกำลังแรงใจให้คุณแม่อำพรพันธุ์อึดแหน่เด้อจ้า อันคลิปนี้มันยาวแล้วจ้า จั่งพ้อกันใหม่เนาะคลิปหน้า อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ให้คุณแม่อำพรพันธุ์อึดเด้อจ้า เป็นกำลังแรงใจให้อยู่มีชีวิตยืนยาว ยิ่งได้อยู่ได้กินนำพี่นำน้องแหน่เด้อจ้า ขอบคุณจ้า พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีจ้า